ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Channel ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับแอดมินยุทธวันนี้จะพาทุกท่านเดินทางข้าม แม่น้ำโขงนะครับไปเยือนพี่น้องสปป.นะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับเป็นวันที่ 26 มกราคมนะครับ 2565 เป็นวันดีเดย์นะครับเดินรถไฟสายจีนลาวนะครับ เที่ยวปฐมฤกษ์ส่งออกสินค้าเกษตรกรไทยไปจีนด้วยนะครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องของการนำเข้า การส่งออกผลไม้และการส่งออกของไทยด้วยนะครับผมจำเป็นที่ต้องหยิบเรื่องนี้มาพูดด้วยนะครับเพื่อให้กำลังใจกับทุกท่านนะครับว่าตอนนี้ประเทศไทยเราก็มีการ พูดคุยนะครับแล้วก็มีการส่งเสริมการส่งออกอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับหลายเส้นทางก็ต้องแสดงความดีกับพี่น้องสปป.ด้วยนะครับผมที่มีรถไฟฟ้านะครับสามารถวิ่งข้ามไปจีนได้เลยนะครับโดยใช้เวลาการขนไม่นานนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ yutthapong Channel นะครับผมจะนำเรื่องราวดีๆนะครับมาลงมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม เมื่อวันที่ 22 นะครับมกราคม 2565 นะครับนายอลงกรณ์พลบุตรนะครับที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรีนะครับว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะการทำงานจัดทำแผนแก้ไขปัญหาผลไม้ไทยนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจล่วงหน้าทั้งระบบนะครับเปิดเผยว่าในวันที่ 26 นี้นะครับก็คือวันนี้นะครับผมขบวนรถส่งสินค้าจากสถานีเวียงจันทน์ใต้นะครับจะออกเดินทางบนเส้นทางรถไฟจีนลาวเข้าสู่จีน ที่ด่านรถไฟโม่ฮานนะครับในตอนใต้ของมณฑลยู่หนานนะครับสู่มหานคร ฉงชิ่งนะครับในภาคตะวันตกของจีนโดยใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนะครับเร็วกว่า การขนส่งทางเรือ 4 เท่าตัวนะครับ นับเป็นขบวนสินค้าปฐมฤกษ์ที่ขนส่งสินค้าเกษตรของไทยไปยังประเทศจีนผ่านลาวเป็นครั้งแรกนะครับผมตั้งแต่เปิดเส้นทาง รถไฟสายจีนลาวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยสินค้าเกษตรกรล็อตแรกเนี่ยเป็นข้าวเหนียว หัก 20 ตู้นะครับน้ำหนักราวๆ500 ตันนะครับจากบริษัทกาทิพย์ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมมีการขนย้าย เดินทางไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 3 นายอลงกรณ์กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าก่อนหน้านี้มีรายงานจากหน่วยงานต่างประเทศนะครับคาดเคลื่อนว่ามีการขนส่งไป ฉงชิ่งแล้วเมื่อวันที่ 20 มกราคมแต่เมื่อตรวจสอบย้อนกลับไปในวันเดียวกันทราบว่า ข้าวล็อตดังกล่าวส่งออกจากประเทศไทยผ่านด่านหนองคายไปยังฝั่งลาวท่าบกท่านา แล้งแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งถึงที่หมายนะครับนครฉงชิงเพราะต้องรอเคลียร์พิธีการทางศุลกากร รถไฟเขียวจากกระทรวงกสิกรรมที่นครเวียงจันทร์จึงประสานกับนายด่านตรวจ พืชหนองคายผู้ส่งออกบริษัทชิปปิ้ง และบริษัทผู้ให้บริการโลจิสติกส์ของไทยและจีนนะครับจนทราบปัญหาว่า จึงติดต่อให้คุณจันทรสิทธิชัยนะครับประธานเจ้าหน้าที่ที่บริหารของบริษัทเวียงจันทร์โลจิสติกส์ปาร์คและท่าบก ท่านาแล้งนะครับช่วยสนับสนุนจนเรียบร้อยและได้ รับแจ้งว่าจะเคลื่อนย้ายสินค้า ไปสถานีเวียงจันทร์ใต้ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ ก่อนจะยกเลิกขึ้น แคร่รถไฟเพื่อพร้อมในการเดินทางในวันพุธที่ 26 นี้นะครับผม ในเย็นวันเดียวกันนี้นะครับ จะหารือกับเอกอัครราชทูตลาวประจำประเทศไทยเกี่ยวกับ ความร่วมมือระหว่างประเทศลาวนะครับ เรื่องการขนส่งสินค้า ผ่านแดนจากไทยไปจีนบนเส้นทาง รถไฟสายจีนลาวเพื่อความพร้อมสำหรับการขนส่งสินค้าเกษตรกรอื่นๆโดยเฉพาะผลไม้ที่ใกล้จะถึงฤดูกาลผลิตปี 2565 เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้ออกจากนี้นะครับ จะมีการประชุมทางไกลกับสมาคม ผลไม้และสมาคมล้ง กับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในภาคตะวันออกในบ่ายวันนี้นะครับอีกด้วย ทางด้านนายอลงกรณ์ยังกล่าวต่อไปนะครับว่าก่อนหน้านี้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ ประสานงานกับทางลาวและเอกอัครราชทูตแล้ว นะครับเอกอัครราชทูตจีนแล้วนะครับประจำประเทศไทยเพื่อแก้ไขปัญหาด่านส่งออกติดขัดจากปัญหาโควิด -19 อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนับแต่เกิดปัญหาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับผมและปลายเดือนนี้จะสามารถประชุมร่วมระหว่างกระทรวงเกษตรไทยจีนโดยฝ่ายไทยเป็นเจ้าภาพนะครับผมและนี่ก็คือข่าวความเคลื่อนไหวนะครับในวันที่ 26 นี้นะครับก็คือวันนี้นะครับพร้อมที่จะเดินทางรอบปฐมฤกษ์นะครับของ สินค้าเกษตรกรนะครับของพี่น้องชาวไทยเรานะครับ yutthapong Channel ก็หยิบยกมานะครับเล่าให้ฟังก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับ yutthapong Channel นะครับหวังว่าทุกท่านจะชอบใจนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับผมฝากทุกท่านด้วยผมขอให้ทุกท่าน ค้าขายร่ำรวยนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับหากผิดพลาดประการใดผมกราบขออภัยด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผม yutthapong Channel และทีมงานขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีทุกท่านนะครับ